สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมีนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาส่งต่อพลังงานดีๆ กับการเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในวันที่ 9 เดือน 9 ที่กำลังมาถึงนี้นะคะ ดวงคุณจะพลิกฟื้นนะเปลี่ยนแปลงอย่างไร ดีหรือไม่ดี มีอะไรต้องระมัดระวังไหม เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลย แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง คำทำนายก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ รับฟังอย่างมีสติฟังเป็นแนวทางก็พอนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วชีวิตจะดีจะร้ายอยู่ที่การกระทำของตัวคุณเองทำอย่างไรได้อย่างนั้น เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ มาดูกันว่า 9 เดือน 9 นี้ชาวราศีมีน จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ มารับฟังไปพร้อมๆกันเลย ใบแรกนะคะ Emperor 10 ไม้เท้า 2 ไม้เท้านะคะ 7 ดาบ 8 เหรียญ 4 ถ้วยนะคะ Chariot Justice Empress แล้วก็ใบสุดท้าย Strength นะคะ เป็นพลังงานของการมีอำนาจนะหรือบารมีนะคะที่โดดเด่นมากๆในช่วงระยะเวลานี้ มีโอกาสที่คุณจะได้สร้างความสำเร็จนะคะจากสิ่งที่คุณทำหรือได้รับแรงผลักดันที่ดีได้รับการโปรโมทนะให้มีความสูงส่งในหน้าที่การทำงานก็ได้นะคะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะได้เป็นหัวหน้า มีอำนาจในการสั่งการอำนาจในการตัดสินใจนะได้สร้างบารมีเพิ่มมากขึ้นด้วยไปไหนมาไหนมีคนนับหน้าถือตารวมถึงจะมีชื่อเสียงนะมีคนรู้จักคุณมากขึ้นนะคะมีชื่อเสียงในสายงานที่คุณทำอยู่ช่วงนี้ทำอะไรก็ดูโดดเด่นนะมีแต่คนจับตามองดูน่าสนใจมีคนอยากเข้ามาร่วมงานกับเราอยากทำงานด้วยนะคะก็ค่อนข้างมีเสน่ห์มากๆแล้วก็คุณทำงานเก่งนะจน ได้รับคำชมหรืออาจจะมีคนเล็งเห็นในความรู้ความสามารถของคุณเพิ่มมากขึ้นนะคะก็มีโอกาสได้เป็นใหญ่เป็นโตนะมีความโดดเด่นนะในเรื่องของการทำงานแล้วก็การทำธุรกิจด้วยบางท่านนะคะก็ถือฤกษ์งามยามดีนะวันที่ 9 เดือน 9 นี้เปิดกิจการใหม่ก็ได้นะคะเปิดกิจการใหม่ร้านค้าใหม่นะก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จด้วยนะชีวิตก็จะก้าวหน้านะดั่งเลข 9 นั่นแหละนะคะ แต่ตั้งแต่วันที่ 9 เดือน 9 นี้ คุณอาจจะต้องเหนื่อยมากขึ้น มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณต้องทำต้องรับผิดชอบ คนเรามันเหมือนยิ่งสูงยิ่งเหนื่อยนะคะ ยิ่งมีตำแหน่งมันก็อาจจะมีหลายสิ่งที่คุณต้องลงมือทำด้วย แต่มันเป็นความเหน็ดเหนื่อยที่มันเป็นสัญญาณอย่างหนึ่งที่จะบ่งบอกได้ว่าชีวิตของคุณกำลังเติบโตขึ้นนะ จะเกิดความก้าวหน้า เกิดความสำเร็จ ได้รับงานที่มันจะทำให้คุณเติบโตก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นนะคะ อาจจะมีท้อบ้าง เหนื่อยบ้าง แต่อยากให้แปรเปลี่ยนเป็นพลังใจนะ เพราะว่าความเหน็ดเหนื่อยในวันนี้นะคะ ก็จะทำให้คุณได้ดิบได้ดีในวันข้างหน้าอย่างแน่นอน เหนื่อยก็พักนะคะ พักผ่อนบ้างนะ พอดีแล้วเราก็ไปต่อนะ อย่าหยุดทำ อย่าหยุดพยายามนะ อย่าหยุดความตั้งใจ ความสำเร็จของเรารอคอยคุณอยู่นะคะหรือบางท่านนะ ช่วงนี้อาจจะทำงานหลายอย่างก็ได้นะ มีหลายอาชีพ สมัยนี้นะ ทำอาชีพเดียวนี่ท่าทางจะไม่รอดนะคะนะ ก็ถึงคราวที่คุณ มีความคิดหรือมีเป้าหมาย มีหลายสิ่งหลายอย่างที่อยากทำเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว ซึ่งช่วงนี้นะ หยิบจับอะไรก็ดูจะสำเร็จเป็นเงินเป็นทองไปซะหมดเลย ยิ่งถ้าคุณมีความขยันนะ มีความพยายามเพิ่มมากขึ้น ก็จะยิ่งทำให้ดวงชะตามีแต่ความสำเร็จ มีแต่ความเจริญก้าวหน้ารุ่งโรจน์นะคะนะ โชติช่วงนะ ชัชวาลกันเลยทีเดียวนะคะ เนี่ยมีมันเหมือนดวงเปิดนะ บารมีเปิดแล้วนะ อยากทำอะไรช่วงนี้ทำเลยนะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้แบบเกินคาด เกินความคาดหมายเลยทีเดียวนะคะ รวมถึงคุณอาจจะได้ทำอะไรใหม่ๆนะ ที่คุณไม่เคยทำมาก่อนนะคะ อาจจะเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบที่ยากขึ้น แต่คุณสามารถทำได้นะ อย่าเพิ่งกลัว บางทียังไม่ได้ลงมือทำแล้วนะคะ ยังไม่ได้ลงมือทำเลยก็คิดนะ กังวลไปล่วงหน้า มันอาจจะไม่ได้ยากหรือเลวร้ายอย่างที่เราคิดไว้ก็ได้นะ ลองลงมือทำก่อนนะคะ ค่อยๆฝึกฝนกันไปนะ สิ่งนั้นมันอาจจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มากขึ้นกว่าเดิมก็ได้ และช่วงนี้นะคะ ชาวราศีมีน ยิ่งขยันนะ ก็จะยิ่งรวย ยิ่งขยันก็จะยิ่งมีเงินเข้ามามากขึ้นนะคะ เหมือน ดวงเปิดแล้วอ่ะ พอหลังวันที่ 9 เดือน 9 สิ่งที่คุณเพียรพยายามทำอย่างมุ่งมั่นตั้งใจ มันกำลังจะประสบความสำเร็จนะ เป็นช่วงที่คุณจะได้เก็บเกี่ยวเงิน เก็บเกี่ยวนะ ความสำเร็จที่คุณรอคอยด้วย คุณจะมีความเก่ง มีความชำนาญ มีความเชี่ยวชาญในการทำงานเพิ่มมากขึ้น หรือไม่คุณอาจจะค้นพบพรสวรรค์อะไรใหม่ๆในช่วงนี้ก็ได้นะคะ ก็ค้นพบจากการที่คุณคิดแล้วก็ลงมือทำนั่นแหละ อะไรที่มันดูคลุมเครือก็จะได้รับความชัดเจน คุณอาจจะกำลังรู้สึกโลเลสับสนในการจะตัดสินใจ อะไรในบางเรื่องก็จะได้รับความชัดเจนขึ้นจนทำให้คุณสามารถที่จะตัดสินใจได้ถูกต้องแล้วก็ เป็นผลดีกับตัวคุณด้วยนะคะแต่การที่คุณจะทำสิ่งใดนั้นนะหรือตัดสินใจในเรื่องอะไรก็ขอให้ยึดหลักของความถูกต้องแล้วก็ตัดสินใจด้วยเหตุและผลบางทีการจะทำอะไรหรือตัดสินใจในเรื่องใดก็ตามนะคะอาจจะไม่ถูกใจใครไปสักทุกคนแต่ถ้าสิ่งนั้นนะคุณทำแล้วคุณมีความสุขนะไม่เดือดร้อนใครก็จงเลือกสิ่งนั้นนะคะเชื่อเลยว่านะคุณก็จะมีความสุขแล้วก็ไปได้ดีกับสิ่งที่คุณได้เลือกตอนนี้นะอาจจะมีหลายคนที่ไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่คุณทำแต่คุณนะคะจะสามารถนะพิสูจน์ สิ่งที่คุณเลือกได้นะคะแล้วก็จะทำให้เกิดความสำเร็จจนคุณได้รับการยอมรับเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะก็เป็นดวงชะตานะที่จะประสบความสำเร็จจากสิ่งที่คุณคิดจากสิ่งที่คุณทำหากคุณมีไอเดียมีความฝันมีเป้าหมายอะไรลงมือทำเลยนะคะมีโอกาสจะประสบความสำเร็จสูงมากๆอย่าให้ความกลัวมากีดกั้นความสำเร็จของเรานะขจัดมันทิ้งไปนะคะไอ้ความกลัวความโลเลทั้งหลายถ้าเราไม่เริ่มต้นทำตั้งแต่วันนี้ชีวิตมันก็อยู่อย่างนี้ตลอดไปนะถ้าเราอยากสำเร็จอยากได้ในสิ่งที่ไม่เคยได้ก็อยากจะให้ลองทำ นะในสิ่งที่ไม่เคยทำทำสิ่งที่มันท้าทายหรือยากขึ้นนะนั่นแหละที่จะนำพาคุณไปสู่ชีวิตที่ดีได้นะคะแล้วก็อย่าไปสนใจ กับคำพูดด้านลบหรือคนที่ toxic นะคะคนที่เราอยู่ด้วยแล้ว มันรู้สึกไม่ดีไม่สบายใจหรือคนที่ทำให้เรามีความทุกข์นะเราก็พยายามเอาตัวเองออกมาหรือตัดเขาคนนั้นทิ้งออกไปเลยก็ได้นะคะอะไรที่มันไม่ดีนะก็เคลียร์มันออกไป หรือ พยายามนะคะ ขจัดความคิดด้านลบของเราก็ได้บางทีศัตรูตัวร้ายนะของเรามันก็คือความคิดนะการคิดลบของเรานั่นแหละนะคะหรือการไม่มั่นใจในตัวเองจงเชื่อมั่นแล้วก็ศรัทธาในความรู้ความสามารถซึ่งก็จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จได้นะคะแล้วก็อาจจะมีสถานการณ์ที่ทำให้คุณต้องอดทนอดกลั้นนะอย่าใช้อารมณ์ในการนำพาเพราะว่าบางทีอย่างเช่นถ้าคุณไปเจอคำพูดที่ดูถูกดูแคลนคำพูดยั่วยุต่างๆอาจจะทำให้คุณสติหลุดได้นะถ้าคุณไม่สามารถควบคุมตัวเองนะคะจนเผลอทำสิ่งที่มันไม่ดีออกไปนะเราก็ต้อง นิ่งให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้แล้วคุณก็จะเป็นผู้ชนะแบบใสๆเลยยิ่งถ้าเราตอบโต้ มันอาจจะทำให้เราดูไม่ดีเกิดผลเสียกับเราได้นะก็ขอให้ระมัดระวังด้วยนะคะแล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะได้รับความยุติธรรมหากก่อนหน้านี้นะคุณถูกเอาเปรียบหรือถูกใส่ร้ายนะหรือถูกว่าร้ายในสิ่งที่เราไม่ได้ทำนะว่าเราในสิ่งที่เราไม่ได้เป็นคุณก็จะได้รับความยุติธรรมนั้นนะคะความถูกต้องนะจะช่วยคุณความจริงบางอย่างก็จะปรากฏจนทำให้คุณสามารถหลุดพ้นจากข้อครหานะคะนะซึ่งความยุติธรรมก็จะเกิดขึ้นนะกับชาวราศีมีนอย่างแน่นอน ขอให้คุณนะคะทำในสิ่งที่ถูกต้องนะไม่ว่าเวลามันจะผ่านไปนานแค่ไหนความถูกต้องนั้นมันก็ย่อมถูกต้องเสมอซื่อสัตย์กับอาชีพของเรานะซื่อสัตย์กับสิ่งที่คุณทำรับรองเลยว่าชีวิตของคุณก็จะได้ดิบได้ดีอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็เป็นดวงของผู้ชนะด้วยแข่งขันอะไรนะก็จะได้รับชัยชนะนะได้รับความสำเร็จแต่เราก็ต้องฝึกฝนนะพัฒนาตัวเองนะอย่างเช่นถ้าเราจะไปประกวดผลงานอะไรสักอย่างนึงเนี่ยเราก็ต้องฝึกฝนนะคะพัฒนาผลงานของเราเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะปรับเปลี่ยนมุมมองความคิดก็จะทำให้เรานะชนะเป็นคนได้รับรางวัลนะแห่งความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะชนะในทุกทิศทุกทางแต่อย่างหนึ่งนะที่คุณต้องชนะให้ได้ก็คือชนะใจของคุณเองนะคะเรามีเป้าหมายอะไรนะก็ขอให้ทำให้สำเร็จต้องมีวินัยกับตัวเองมากขึ้นนะก็จะทำให้คุณได้ในสิ่งที่คุณปรารถนาอย่างแน่นอนนะคะมีดวงของ การได้รับความรักความเมตตาได้รับการดูแลเอาใจใส่ในแบบที่คุณไม่เคยได้มาก่อนนะคะอาจจะเจอเพื่อนที่ดีที่คอยช่วยเหลือนะพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันได้มีผู้ใหญ่ใจดีมาคอย support มาคอยสนับสนุนเมตตาอุปถัมภ์คุณก็ได้นะคะได้เจอคนที่จะเข้ามาชุบชีวิตมาช่วยสร้างชีวิตให้คุณใหม่อีกครั้งหนึ่งอาจจะเป็นแรงบันดาลใจที่ดีที่ทำให้คุณมีแรงฮึดสู้นะในการทำสิ่งที่ตั้งใจไว้ให้สำเร็จก็ได้นะคะได้รับกำลังใจที่ดีจากคนรอบข้างรวมถึงอาจจะเป็นคนในครอบครัวของคุณนั่นแหละนะที่คอยให้กำลังใจที่ดีมากๆนะคะเป็นดวงชะตาที่จะมีความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นในชีวิตอะไรที่มันเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคมันก็ถึงคราวที่จะถูกปัดเป่าออกไปคุณกำลังหลุดพ้นนะจากสิ่งไม่ดีทั้งหลายนะคะจากที่รู้สึกว่าชีวิตมันทำไมโชคร้ายนะเจอแต่เรื่องแย่ๆนับจากนี้นะคะตั้งแต่วันที่9เดือน9ไปนี้นะสิ่งไม่ดีมันก็จะถูกปัดเป่าออกไปชีวิตของคุณก็มีแต่ความโชคดีมีแต่ความสำเร็จมีคนดีๆเข้ามาในชีวิตนะสิ่งไม่ดีมันก็ ถึงคราวที่มันต้องออกไปแล้วนะคะ ขอให้คุณกระทำแต่ความดีนะ คิดดีทำดีเข้าไว้ มีความขยันหมั่นเพียร อดทนพยายามนะ แล้วชีวิตของคุณก็มีแต่ความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองเพิ่มมากขึ้นนะคะ อย่าเหนื่อยนะคะนะอย่าเหนื่อยใจ อย่าท้อใจ มันก็อาจจะมีบ้างแหละนะ ความท้อความเหนื่อย แต่ก็อย่ารู้สึกอย่างนั้นนานเกินไป เดี๋ยวมันอาจจะทำให้เราหมดพลังไปซะดื้อๆนะคะ ก็พยายามปลุกพลังใจสร้างพลังใจให้กับตัวคุณเนี่ยตอนนี้ดวงคุณเปิดแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มเข้าที่เข้าทาง มันเริ่มเป็นใจไปซะทุกเรื่องแล้ว ก็ขอให้คุณพยายามผลักดันตัวเองนำพาตัวเองไปสู่สิ่งที่คุณปรารถนานะก็มีโอกาสที่จะได้สร้างความสำเร็จให้กับตัวคุณอย่างที่คุณตั้งใจไว้นะคะ ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านได้พบเจอสิ่งดีๆนะตั้งแต่วันที่ 9 เดือน 9 นี้เป็นต้นไปนะคะ ขอให้ดวงเปิดนะฟ้าเปิดบารมีเปิด ชีวิตเจริญก้าวหน้า การเงินมั่งคั่งนะการงานก็มีความ รุ่งเรืองนะคะ มีคนรักคนเมตตาเฮงเฮงปังปังตลอดปีตลอดไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ